เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระองค์ทรงทราบว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านคืออะไร ข้อพระคำหลัก เยเรมีย์ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า อ่านพระคัมภีร์ อิสยาห์ บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ แปดถึงเก้า แปด เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เก้า เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น เนื้อหา หลายปีก่อน ผมมีความทะเยอทะยานอันสวยงาม คือการเป็นรองอธิการบดีที่อายุน้อยที่สุดในแอฟริกา ผมได้วางแผนอย่างรอบคอบ และผมก็อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเมื่อได้รับปริญญาเอก จนกระทั่งพระเจ้าทรงขัดจังหวะแผนการของผม และแสดงให้ผมเห็นพระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของผม ผมต่อสู้กับมันอยู่พักหนึ่ง แต่ต่อมาผมก็ยอมแพ้ และตอนนี้ผมก็มาถึงวันนี้ ผมมีอะไรเสียใจบ้างไหม ไม่มีเลย ท่านอนุชนที่รักของผม พระเจ้าทรงทราบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่าน ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงวางแผนอนาคตอันรุ่งโรจน์ไว้สำหรับท่าน และพระองค์ทรงทราบจุดจบตั้งแต่ต้น ในวัยรุ่น ท่านอาจไม่รู้หรือเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ท่านอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หรือการตัดสินใจแต่ละครั้งของท่านจะส่งผลต่อความเป็นไปได้เหล่านั้นอย่างไร แต่พระเจ้าทรงรู้ หากผมเป็นท่าน ผมจะเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น เพื่อพระองค์จะทรงกำหนดขั้นตอนของท่านตามพระประสงค์ของพระองค์ ผมต้องการให้ท่านวางใจในพระเจ้าและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เหมือนที่ผมเคยทำเมื่อหลายปีก่อน เมื่อพระองค์ขอให้ท่านละทิ้งความทะเยอทะยานและติดตามพระองค์ หากท่านทำเช่นนี้ ท่านจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าสิ่งต่างๆจะสำเร็จหรือไม่ พระองค์ทรงสัญญาไว้ในพระวจนะของพระองค์ว่าจะประทานจุดจบที่ท่านคาดหวังไว้ ซึ่งจะงดงามและเปี่ยมด้วยพระสิริ ประเด็นสำคัญ พระเจ้าทรงจัดเตรียมอนาคตอันรุ่งโรจน์ไว้สำหรับท่าน แต่ท่านต้องติดตามพระองค์อย่างสุดหัวใจ